ศาสนาพุทธสำหรับคุณอยู่ในระดับความเชื่อหรือความเข้าใจหรือความเข้าถึง ความเชื่อแบบพุทธ คือลงใจศรัทธาไว้ก่อนว่า ผลของกรรมมีจริงแต่อาจให้ผลในชาตินี้หรือชาติหน้าก็ได้ ความสิ้นทุกข์มีจริง และไม่ต้องรอพิสูจน์กันชาติหน้าก็ได้ ความเข้าใจแบบพุทธ คือการเห็นเหตุเห็นผลว่าทานทำลายความอึดอัดอันเกิดจากความงก ศีลทำให้สบายใจจากการไม่คิดทำใครให้เจ็บใจ เจริญสติ ทำให้รู้จริงแทนการนึกว่ารู้แล้วแต่กลับเดินลงเหวแห่งความทุกข์ไม่เว้นแต่ละวัน ความเข้าถึงแบบพุทธได้แก่ การมีชีวิตอยู่ตามปกติ เห็นแต่ความจริงตรงหน้าด้วยความรู้สึกใสเบา ไม่อาลัยไปข้างหลังไม่ตั้งตาหวังไปข้างหน้า ไม่มีอะไรในใจยิ่งไปกว่าความรู้สึกว่าเลิกสร้างเหตุแห่งทุกข์แล้ว สิ่งสุดท้ายอันจะเป็นที่พึ่งทางใจไม่ใช่ความเชื่อภายนอกแต่เป็นความรู้จริงออกมาจากภายใน ตรงหน้าคุณมีสิ่งที่น่าสงสัยมากมาย ทั้งคนที่พยายามตีตัวออกห่าง ทั้งคนที่พยายามเข้ามาใกล้ชิด ทั้งข้อเท็จจริงทางการเมือง ทั้งความจริงขั้นสูงสุดทางศาสนา ยุคเราเป็นยุคข้อมูลท่วม เพราะเรามีช่องทางรับข้อมูลอยู่ในมือ พกติดตัวตามไปให้คำตอบได้ทุกเวลาทุกคนแห่งที่อาจเกิดความสงสัย มีผู้คนพร้อมจะเสนอความเห็นมากมาย มีแหล่งข้อมูลน่าเชื่อถือมหาศาล มีหลักฐานให้เห็นจะๆเป็นวิดีโอ สงสัยอะไรแล้วได้คำตอบหลากหลายเกินไป ย่อมทำให้ใจสับสนลังเล รู้สึกงงงกลืนไม่เข้าคายไม่ออกมากขึ้นเท่านั้น ยุคเราจึงเต็มไปด้วยคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ในหัวเหมือนอัดแน่นไปด้วยความรู้ที่ต้องกรองและความเชื่อที่ต้องหาร ฉากหน้าของความเป็นพุทธก็เหมือนกับศาสนาอื่นที่ต้องผ่านด่านความสงสัยกันมากมาย กว่าจะประดิษฐานความศรัทธาไว้ที่รากฐานแห่งจิตใจได้มั่นคง ต่อให้ได้ชื่อว่านับถือศาสนาเดียวกัน ก็ไม่แน่ว่าจะเชื่อเหมือนกัน ถ้าต่างครูบาอาจารย์ต่างสำนักกัน แต่แก่นสารความเป็นพุทธไม่เหมือนศาสนาไหนๆ และอาจจะไม่นับเป็นศาสนาได้ด้วยซ้ำ เพราะยอดสุดของความรู้ไม่ได้เกิดจากการฟังใครหรือต้องศรัทธาอะไร แต่เกิดจากการสังเกตตัวเองเพื่อรู้จักตัวเองและไปให้ถึงความรู้สึกไม่มีตัวเอง การสังเกตตัวเอง นับเริ่มจากการเห็นง่ายๆเดี๋ยวนี้ว่า หายใจเข้าออกอยู่กับความเที่ยงหรือไม่เที่ยง เป็นสุขเป็นทุกข์อยู่กับความคิดที่ต่างหรือไม่ต่าง การสังเกตเห็นสาเหตุต่างๆของความไม่แน่นอนในตนจะช่วยให้รู้จักตัวเองในระยะยาว เมื่อรู้สึกถึงความไม่แน่นอนจนชิน จิตสำนึกจะแตกต่าง คือรู้สึกออกมาจากกายใจอันเป็นปกตินี้ว่า แม้กายใจก็ไม่เที่ยงเป็นเปลือกหลอก จิตของคุณจะใสนิ่งไปอีกแบบแตกต่างจากสมาธิธรรมดา คือนิ่งอยู่กับการไม่ถูกล่อหลอกให้ไขว้เขว นิ่งอยู่กับการไม่วิ่งตามแรงดึงดูดให้ยึดติด เมื่อเริ่มสังเกตเข้ามาที่ความไม่เที่ยงในตน ท่ามกลางภาวะข้อมูลท่วมยุคไอที จิตใจคุณจะยังสงบนิ่งเป็นหนึ่งได้ไม่ต่างจากผู้คนในสมัยพุทธกาลเลย เพราะสิ่งสุดท้ายอันจะเป็นที่พึ่งทางใจ ไม่ใช่ความเชื่อภายนอก แต่เป็นความรู้จริงออกมาจากภายใน